หานะครับ ติดตามนะครับช่วยยกน้ำขนมนมเนยต่างๆเนี่ยขึ้นรถ เพื่อคัดแยกไว้แล้ววันนี้ที่นอนเดี๋ยวไปถึงวัดดอนพัฒนารามนะฮะ ก็จะ นำสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับไปจัดตั้งโรงทานนะฮะ ในเส้นทางก็ต้องบอกว่าขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะฮะ แล้วก็อย่านำ ปัจจัยนะฮะหรือว่าเงินทองเนี่ยมาถวายท่านนะฮะ ไม่ต้องจับเนื้อต้องตัวท่านไม่ต้องนำน้ำราดเท้าท่านนะฮะ กระเป๋าเงินกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอย่ามาปูให้ท่านเหยียบนะฮะอย่ามาถวายให้ท่านเคาะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมอยู่นะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ และนี่อยู่ในเขตจังหวัดนครพนมแล้วนะฮะเขตอำเภอนาแก เดินกันแป๊บเดียวข้ามจังหวัดแล้ว ไม่ต้องกราบท่านนะครับ แม่ก็มานั่งรอกันตลอดเส้นทางจริงนะฮะ โอ้ไม่ต้องกราบท่านนะครับไม่ต้องกราบท่านไม่ต้องกราบท่านอย่าเดี๋ยวชนท่าน นี่โอ้โหท้องหรือเปล่าเอ่ยนี่ อ้าวท้องด้วยนะครับโอ้ยเดี๋ยวเอาขนมนมเนยไปเอาพี่กู้ภัยครับช่วยหน่อยฮะ คนท้องพี่หมี นี่เจอคนท้องฮะหนึ่งคน นี่ฮะเดี๋ยวแจกกันไปพี่หมีจัดอะไรมาดีขนมนมเนยผลไม้รากไม้ฮะจัดมาเลยครับ นี่มาแล้วไม่ได้เห็นคนท้องไม่ได้หลวงตาท่านสั่งไว้เลยบอกเอานมมาเอาขนมมาแจกให้แบกกลับไปให้ไปเลยนะฮะอันนี้ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย5 เดือนรอ8 เดือนก็คลอดแล้วเนาะ เหลือ3เหรอโอ้พี่แบมคนท้องเอามาจัดคนท้องหน่อยเอานมมาเยอะๆเลยหลวงตาบอกให้เยอะๆมานี่ฮะโอ้แจกกันไปแล้วนี่บรรยากาศของคนท้องท้องดีนักมาจัดไปนะฮะ นี่ก็ท่านก็โอ้โหไวมากหันมาดูคนท้องแป๊บเดียวนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะนี่เพจต้นธนิวนำเสนอกันอย่างสาธารณะนะฮะเป็นเพจสาธารณะจริงๆ ดูฟรีไม่มีโฆษณาเพราะเหลือสร้างได้นะฮะ มานี่ฮะบรรยากาศข้างหลังเนี่ยเดินตามกันก่อนโอ้โหท่านเดินไว นะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เอา สัญญาณนี่ดีไหมชัดเจนหรือไม่นะฮะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์มาบอกด้วยนะฮะ และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เดี๋ยวมามุมนี้ดีกว่ามุมเดิมของผม
ขึ้นนะครับหน้าขึ้นมา ครับหน้าขึ้นมายกได้ครับหิ้วขึ้นเลยหิ้วอย่างนั้นก็ได้ลูก
นี่ฮะโอ้โหแดดดีจริงๆหมาแดดดีดีนะฮะ แดดแรงมากๆ
อันไหนยกจับบัตรนี่จับไว้ทุกคนครับอนุโมทนาบุญกันเด้อสาธุอันนี้เป็นบ่ท้องบ่ล่ะ ท้องวะ หัวเราะ
ไม่ท้องเนาะมา
สมบูรณ์สมบูรณ์
สมบูรณ์
สมบูรณ์
นึกว่าท้องถ้าท้องก็แจกนมแจกขนมอีกเมื่อกี้นี่แจกไปแล้วนี่ โอ้นี่อะไรฮะเนี่ยน้ำผึ้งหรือเปล่าฮะโอ้นี่นำน้ำผึ้งมาถวายหลวงตาท่านนะฮะเอาอนุโมทนาด้วยครับพี่ เดี๋ยวก็นำไปถวายพระนะฮะ อ๋อ นี่นำน้ำอ้อยมาถวาย วุฒิเงาแล้ว อนุโมทนาฮะยกสองมือเลยครับประเคนสองมือเลย ประเคนของยกสองมือนะครับประเคนของยกสองมือเลยไม่ต้องรอท่านมายกเลยนะฮะนั่งตัวตรงๆนะครับ มาแล้วนี่คือบรรยากาศผ่านเพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชมฮะ แดดเปรี้ยงๆเลย นั่นละ มาร้อนจริงๆวันนี้
ท่านจะล้มได้อย่าจับ
นี่ฮะ
อย่าจับอย่าติดตาด้วยครับเด้อ
ชัดเจนดีนะฮะนี่ข้างหน้านี่เป็นทางโค้งด้วย นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมอยู่ นี่ฮะหลายคนหลายท่านก็มานั่งรอกราบไหว้ขอพรกันนะฮะ โอ้โหเจอคนท้องอีกแล้วนี่นั่งโอ้โหรอจนลูกหลับเลยฮะโอ้มันรอกราบไหว้หลวงตาท่านนะ ถวายหมดนะฮะแม่นี่มีผ้าขนนงขนหนูมาถวายเอามีน้ำผึ้งด้วยโอ้โห สุดยอดนะนี่ถวายหรือเปล่าฮะเนี่ยผ้าขนหนูเนี่ยพี่ โอ้ถวายด้วยนะฮะเนี่ยไปถึงวัดก็จะลงไปเอาลงไปถวายพระนะฮะ แล้วนี่อยู่ในเขต นครพนมนะฮะเราดูผ่านเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้ นะนี่คือสัญญาณสดๆนะ อยู่กันบนเขาภูพานน้อยนะครับ เสียงสะดุดขาดขาดหายหายสัญญาณไม่ดีสะดุดบ่อยอ้าวก็ต้องโทษสัญญาณแล้วนะฮะ ตรงนี้อยู่บนเขาด้วยนะฮะอ้าว จะไลฟ์สดไปจนกว่าจะหมดสัญญาณแล้วกัน เดี๋ยวถ้าไม่ดีจริงๆก็จะหยุดไลฟ์สดก่อน โชคดีนะฮะวันนี้นี่ ต้องบอกว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยหลายคนขับรถมาบนเขานะฮะจักรยานยนต์ครอบครัวนี้โอ้โหนี่ฮะ ขนมนมต่างๆเนี่ยมาถวาย โอ้โห นะ เอานมเอาขนมกลับไปกินนะให้เด็กกินเลยนะโอ้เนี่ยหลวงตาท่านให้นะฮะเวนคืนกลับไปกินเลย เนี่ยมีขนมไหมพี่แมมมีผลไม้ไหมเดี๋ยวให้ครอบครัวนี้หน่อย อยู่รถตู้ใช่ไหม รอนานแล้วนะพี่ผลไม้มีไหมหลวงปู่เอาผลไม้ไม่มีนะอันนี้มีผลไม้ป่ะ ผลไม้มีไหมผลไม้มีอะไรมั้งมะม่วงให้เด็กกิน มะม่วงแอปเปิ้ลเอาพี่ตั้มเอาไปเอามะม่วงหลวงปู่ไปหนึ่งลูกเนาะลูกเล็กหลายคนเหลือเกิน
เอาตัวเล็ก
มีลูกกี่คนเนี่ย
มะม่วงนะครับไม่ใช่
มีลูกกี่คน โอ้ลูกหนึ่งคนหลานสามเอานมกลับไปกินน้ำผลไม้ไปกินเนาะเนี่ยไปกินเป็นมงคลของคุณชื่นท่านนะฮะ โอ้นี่ภาพบรรยากาศแบบนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า